เอาละครับอยู่กับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับแล้วก็ทีมงานนี่ลูกพี่มาเองเสี่ยโจ้อภิชาติแซ่หรือมาถามสองคมก่อน
ครับ ครับ ครับผม
วันนี้เนี่ยเกมว่าน่าจะเบียด
ครับ
เออเป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็
ในมุมมองเรา
เดิน แคบๆเดินชนใกล้ๆครับถ้าไกลๆแต่เขาหลอกเตะเอาครับ
อืม อ๋อ
ครับถ้าใกล้ๆมันได้โตคนละทีคนละทีครับ
ก็คือเราเดินเข้าไปติดๆนะเขียนบอกว่าส่งสัญญาจากบนล็อกฉีดยามาเท่าไหร่วันนี้
ครับผม ครับผม สามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับ
เดินดีกว่าเดิมอีก
ครับ
เออใครฉีดยาเราวะเนี่ย
ไอพี่
พี่ชูว่าเอาเอาหลายคน
พี่เล็ก
ครับ
พี่เล็ก
อ๋อพี่เล็กสมสกุล
ครับ
แล้วแล้วก็พี่พี่อะไรไอ้น้องพี่เล็กอะไรวีเขาใหญ่อะไร
อ๋อเสียวีเค
โอเคครับ
ครับ
เสียวีเคฉีดมาปุ๊บ
ครับ
สองคมวิ่งเข้าหาเลย
ครับผม
เออโอ้
พลังอาชีพ
ครับเมื่อกี้ไปถามมาชนะมาเขาบอกว่าถ้าอยากจะเจออีกสักรอบเนี่ยเขานอนไม่หลับอยากจะเจอสักร้อยสามเอ็ดเนี่ยไหวไหม
สามเอ็ดครับสามสองได้ไหมครับ
อ่ะ
อ่า
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามเอ็ด
ต่อต่อเป็นตลาดนัดเลย
ไม่ ถ้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าผมไม่ต่อยให้ครับ
เออไม่ไหวแล้วเหรอ
ไม่ไหวครับถ้าสามสามสามสองครับสามสองสามสาม
สามสองสามสามแล้วถ้าสามเอ็ดกลางคืนน่ะได้ไหม
ครับผม ไม่คืนไม่ไม่ไม่ทำครับทำสามสองครับ
อ๋อเอากินอิ่มนอนหลับดีกว่า
ครับผมครับ
เออ
แต่ถ้าเจอกันนี่ขอร้อยสามสอง
ครับผมสามสองสามสามได้ครับ
คือ เออน้ำหนักนี้ขาดตัว
ครับผมขาดตัวแล้วไม่ให้แล้ว
เออ อ่าเดี๋ยวถามเสี่ยโจ้หน่อย
ครับ
วันนี้เนี่ยอัดฉีดให้น้องหมดไหมครับเสี่ยโจ้
ครับ
ให้หมดเลยแล้วส่วนตัวเสี่ยโจ้อัดฉีดน้องกันหน่อย
ก็ไม่ก็อัดเจ็บแล้ว
เอ้ยครับเฮียเฮียนี่อาชีพทุกไฟครับ
มีอัดฉีดทุกไฟอยู่แล้วขั้นต่ำ นี่นี่ฮะสวัสดีครับ
อาชีพประจำค่ายทุกไฟครับ
สวัสดีครับ
ฉีดไปหมื่นหนึ่งครับผม
อัดฉีดน้องไปหมื่นหนึ่ง
ก่อนก่อนชกเลยครับทุกไฟครับ
อ๋อ
ก่อนก่อนชกทุกไฟ
ครับเป็นกำลังใจให้น้อง
ครับผม ครับถ้าน็อกก็ลงมาได้สองหมื่นครับถ้าชนะก็ได้หมื่นหนึ่งครับผม
ครับผม
ครับผม
อ๋อ
ทุกไฟครับ
นี่
บางกอกอะไรยศ
ยอด
เบ็ดเสร็จเนี่ยตอนนี้นี่เห็นเห็นแล้วสี่หมื่น
มีกำลังใจไง
ครับผม
เออแล้วค่าตัวอีกอะ ค่าตัวเบ็ดเสร็จอุ้ยไฟนี้นี่ก็หลายตังค์นะ
หลายตังค์เลย
เจ็ดแปดหมื่นเนี่ยน่าจะมีเข้ากระเป๋า
ครับ
อ่าสองคมตั้งเป้าไงบ้างภาคนี้
ก็ภาคนี้ว่า เอา ดีเอาดีที่สุดครับเพราะมันอายุผมเหลือก็มวยไม่เยอะแล้วก็เอาที่สุดครับ
อืมปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก
ครับเริ่มอายุเยอะแล้วก็จะเต็มที่แล้วครับ
ครับผม
ครับผม